สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราจะมาชมวิธีการทำเห็ดชุบแป้งทอดนะครับ วันนี้พ่อครัว เชฟกระทะเหล็กนะครับกำลังล้างจานแล้วก็ล้างเห็ดอยู่นะครับ ตอนนี้ ได้เห็ดมาแล้วเราจะทำอะไรต่อครับพี่เม่นครับ
เราต้องฉีกก่อนนะครับ
โอ้นี่นะครับ พี่เม่นบอกว่าจะต้องฉีก เห็ดออกเป็น
ชิ้นเล็ก
ชิ้นเล็กๆ ในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ผู้ช่วยเชฟนะครับ ผู้ช่วยเชฟทำอะไรครับตอนนี้
กรองน้ำมันครับ
กำลังกรองน้ำมันนะครับ โอ้เชฟมีแต่หน้าตาดีๆนะครับที่นี่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ขั้นตอนการหมักนะครับ เราใส่อะไรเข้าไปบ้างครับ
ใส่ไข่ครับ
ใส่ไข่ไก่
แล้วก็แป้ง
แล้วก็แป้ง
แป้งโกกิ
แป้งโกกินะครับ ไข่ใส่ไปแล้วฟองหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ทำการหมักโดยพี่เม่นนะครับ
ของแซ่บมันอยู่ตรงนี้
ของแซบอยู่ที่นี่นะครับ
เห็ดไข่
ตอนนี้ก็เริ่มตั้งกระทะแล้วนะครับ พ่อครัวพี่มิกนะครับ โอ้โหดูครับ แค่เห็นก็น่าอร่อยแล้วนะครับคุณผู้ชม ติดตามพี่เม่นด้วยนะครับล้านซับ อันนี้เขาเรียกว่าเมนูอะไรครับ
เห็ดชุบแป้งทอดครับ
เห็ดชุบแป้งทอด สุดยอดมาก หวานกรอบอร่อย